คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเด็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวย ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับกดแชร์ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตร ตัวเลขนะครับเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับงวดที่แล้วก็เจาะเข้า หนึ่งหนึ่ง นะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องมีความโชคดี คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับของมังกรทองแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม จะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี เมียกหรือเปล่านะครับก็ ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผมแอดก็ทำเต็มที่เช่นเคยครับผมสวัสดีครับ ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับในเดือน พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ เดินทางมาถึงสี่ครั้งนะครับตั้งแต่วันที่สามพฤษภานะครับมาถึงวันที่สิบ นะครับสี่ครั้งเข้าทั้งสี่นะครับเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้า นะครับผมซีพี่น้อง สำหรับล่าสุดนะครับข้อสอบออกอยู่ที่เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับบางที่เอาเจ็ดสองนะครับเป็นข้อสอบล่าง บางที่ก็เอาสองหนึ่งนะครับบางที่ก็เอาหนึ่งหนึ่งนะครับสำหรับหนึ่งห้าห้าบนด้วยกันนะครับวันนี้นะครับแอดเจาะเข้าหนึ่งหนึ่ง แอดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับตัวเจาะ หนึ่งหนึ่งนะครับก็ได้คอมเมนต์เข้ามานะครับบอกว่าเพิ่งมารับชมแอดนะครับบางท่านได้มีความโชคดีหนึ่งหนึ่งนะครับก็อยากชมสูตรต่องวดนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะทำไปตามสูตรตามตำราเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคีนำโชคพอเลยก็คือเลขสูตรตารางวัน นะครับจะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองในการการบวกคิดคำนวณสูตรนะครับ แอดก็มีอยู่สามสูตรในการบวกนะครับก็มีสูตรตารางวันมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับสูตรไหนเข้าดีต่องวดแอดก็จะใช้สูตรนั้นนะครับ อ่าก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์นะครับสำหรับข้อสอบไทยนะครับออกวันที่สองนะครับผมตรงวันพฤหัสนะครับแอดคิมจับได้เก้ากับเจ็ด มานะครับผม เจ็ดหนึ่งตัวเจาะนะครับเจ็ดหนึ่งล่างนะครับผมก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดี ต่อไปนะครับก็เป็นวัน อาจันทร์ นะครับงวดที่แล้วแอดคิมจับได้หนึ่งกับหกนะครับวันศุกร์ ศุกร์ที่แล้วนะครับหนึ่งกับหกเข้าหนึ่งหนึ่ง นะครับสองตัวเด่นเข้าหนึ่งหนึ่งนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะมีเลขเก้าเลขห้าเลขเจ็ดเลขสี่เลขหก สองกับศูนย์คือเลขส่วนเกิน สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับวันนี้แอดก็จะใช้สูตรมังกรทองห้าตัว สูตรจากทางช่องที่บวกออกมาได้มากที่สุดนะครับคือเลขผสมหนึ่งตัวนะครับเราจะใช้เลขผสมด้วยนะครับ แล้วก็สูตรจากทางช่องนะครับสูตรมังกรทองนะก็จะมีเลขศูนย์ เลขนอกตารางก็เด่นนะครับอ่าเลขสอง อ่าเลขห้า เลข หนึ่งนะครับเลขหก แล้วก็เลขเจ็ดศูนย์สองห้าหนึ่งหกเจ็ดนะครับสำหรับชุดวินนะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับชอบค่อยตามสายวิ่งสายรูด เน้นรูดนะครับอยู่ที่ห้า นะครับผมสำหรับห้านะครับอย่างที่แอดเรียนนะครับแอดจะเจาะไม่เยอะนะครับจะเจาะให้ประมาณสามคู่ นะครับตัวเด่นจากทางช่องนะครับ อันนี้คือเจาะ สายรูดก็รูดนะครับ อ่า เจาะแอดจะเจาะให้แค่สามคู่นะครับจะมีศูนย์ ห้า ห้า สี่ แล้วก็ห้า หก ในตารางนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นห้าหรือ เอฟ ซี พี่น้องจะจับเป็นนะครับศูนย์ ห้า อ่าหนึ่ง ห้า สอง ห้า ห้า หก ห้า เจ็ดนะครับเลขที่อัดคัดออกก็ได้นะครับทักบัวพาดอย่าลืมกลับหัวนะครับผมหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับถ้ามาห้าเก้าเดี๋ยวก็จะวาวุ่น นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับก็คือห้า สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องชื่นไม่ชื่นชอบห้าอยากได้ชุดรองนะครับบางทีก็มาชุดรองนะครับอันนี้จะลองให้นะครับ ลองนะครับก็ระวังหนึ่งนะครับสูตรผสมก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับชุดรองหรือ เอฟ ซี จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าเก้า หนึ่งเลขที่คัดออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องไม่ชื่นชอบหนึ่ง ห้ากับหนึ่งนะครับ เอฟ ซี พี่น้องตัวสุดท้ายนะครับเลขออกสามตัวนะครับจะลองให้ก็คือเจ็ด บางทีก็มาทั้งสามนะครับบางทีก็มาสองตัวนะครับบางทีก็มาหนึ่งตัวสำหรับหลุดเลยนะครับไม่มานี่ยังนะครับผมพี่น้อง ยังไม่หลุดไม่ลุยนะครับสี่งวดเข้าทั้งสี่นะครับไม่เชื่อก็ไปย้อนชม สถิตินะครับก็สอบดูนะครับ ก็จะมีเจ็ดห้า ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นจากทางช่องนะครับอ่า นะครับสำหรับห้านะครับก็ระวังห้าหก นะครับแล้วก็ห้าสี่ สำหรับหนึ่งก็ระวังอ่าสองหนึ่งนะครับห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับตัวคัดนะครับถ้าพี่น้องกลัวพลาดก็ถ้าชื่นชอบเจ็ดก็ คัดเอาเลยในตารางนะครับศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับตามนี้เนาะ เจาะสามตัวนะครับโอกาสพลาดมันจะสูงนะครับในกลุ่มไอ้จะเจาะให้ประมาณห้าคู่ นะครับขยายออกไปอีกนะครับรวมกันก็เป็นสิบคู่ไปกับยี่สิบคู่นะครับก็ถือว่าไม่ไม่ไม่เยอะนะพี่น้องนะครับถ้ากลัวพลาดถ้าไม่ใครใครกลัวพลาดก็ใส่ห้าเม็ดเดียว นะครับนะห้าเม็ดเดียวบางทีมันก็ นะครับผมเม็ดเดียวเสียวแวบๆนะครับมีเข้ามีหลุด นะครับอย่าลืมชุดรองนะครับอย่างที่แอดคิมเรียนนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องท่านไหนไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะให้จับคู่ในตารางเลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัวสำหรับเบิ้ลก็ระวังห้าห้า หนึ่งหนึ่งแล้วก็เจ็ดเจ็ด นะครับให้สามคู่นะครับสำหรับสายเบิ้ลนะครับ ก็คือห้า เจ็ด หนึ่งนะครับ สำหรับสูตรเจาะสี่ตัวนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับสี่ตัวเด่นนะครับก็จะเป็นอยู่ที่ เจ็ดสองห้าหนึ่ง นะครับ เลขในตาราง เลขสองสี่เจ็ดหนึ่ง อ่ะเจ็ดหนึ่งเอสทีมนะครับผมเนาะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่เก้าห้าหก อ่าเลขผสมที่เราคัดออกไป สำหรับหกตัวนะครับก็จะเป็นอยู่ที่ อ่า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้านะครับหกตัวนะครับสำหรับแนวทางนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็แอดก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าหนึ่งหนึ่งตัวเจาะนะครับผมถ้าชื่นชอบ เอฟ ซี พี่น้องท่านไหนเข้ามาแล้วชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ตามใจทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาใหม่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป คลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับอย่างไรก็สอบเลขวิ่งนะครับชอบเลขวิ่งล่างล่างอย่างเดียวชอบเลขวิ่งบนบนอย่างเดียวนะครับชอบเลขวิ่งก็คอมเมนต์มาบอกท้ายคลิปนะครับแอดก็จะไปคิดค้นหาบวกสูตรเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้มีคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ